บ่แก้มบ่ มันเป็นสวงสว่าง
ถุงละร้อย
สมงัวสมงัวให้สมก็ขายยาก
ถุงละร้อย
บอกถามไม่ยังแน่นั่นสมก็ขายยากมีคนอยากกินห่อนเนื้องัวมันถือหลาย
เราเฮ็ดแซ่บเด้
แซ่บแซ่บของเราแซ่บอีหลีแต่ว่าคนก็บ่อยาก
แซ่บ เราเฮ็ดแซ่บ
ขายยากขายยากกว่าสวมงัว
เออสมมันยังขายยากกว่าเตโต้งัวเลยบอกเขาไปนี่
อืม นี่เด้อคนสิรวยคือมึงห้องไห้อีกต่างหากขายงัวบ่ได้อีก
พ่อใครลืมมือ
ห้องไห้ให้เบิ่งได้ติเลยเฮ้ย
บ่บ่บ่
ยิ้ม
คือดอกขายยากกว่าสมหมุนซุมือ
สมใช่สมยังขายบ่ได้
สมกับเนื้อ
อ้าว
ขายงัว
ยังขายบ่ได้
แต่สมยังขายบ่ได้
เมียมาขายงัวขายบ่ได้ห้องไห้มื้อนั้น
เออห้องไห้ใช้กัน
ห้องไห้ใส่กันนั่น
เอาหายใจกัน
เออเอา ลูกพี่โทษเห็นแท้บ่คือเล่นบ่ ห่วย
ขายพ่อโต
บอกไปมาน้ำตาสิแตกเนี่ยทีนี้ นั่นน้ำตาสิแตกเนี่ยผมผมแย่ถึงใจน้ำตาไหลไหลได้เลย
ขายห่อละจักบาทใหญ่ห่อละ
เศร้า
เศร้าก็ขาย
เศร้านี่ดิ
ต่อต่อได้เนี่ยคืองัวคือหยังเนี่ย
โตบ่ได้ดอกบ่ให้กินนะมันบ่แม่นของบ่แม่นกิน
เอา
แก้ม
เอามาเก็บ
มื้อนี้
ไปเอา
ขายเส้นก็ยังขายยากอยู่สมงัว
ขนาดเอาจิเอาห่อหนึ่งสิบห้าบาทไปเลยพ่อใหญ่ต่อห้าบาท
ต่อเราเท่าไหร่นั่น
ต่อละว่าเสีย
สามห่อห้าสิบติขายให้เรา
ว่าเสียวอ่ะ
เอาเดี๋ยว
นั่นสามห่อห้าสิบ
เออสามห่อห้า
เออเจ้าจิทอดอีหยังล่ะโอ้
ทอดนี่เนี่ย
ก็สามหมื่นหลอดสามหมื่นโพก็ยังบอกกันอยู่ราคามันก็ยังมีอยู่
สามห่อห้า
เฮ้ยต่อให้เราแม่นบ่
ไม่หาทิพย์แล้ว
อย่าลืมนะลูกสาวเรางามเลย
บ่
เออจอด ลูกสาวเรางามเลยนะ
งามก็บ่มีสิทธิ์ได้ข่อยดอก
เอออารมณ์ดีเลยเว้ยอารมณ์เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้โอ้ยจากซีห้องไห้เมื่อกี้ขายงัวไปได้ช่องไห้
รอยยิ้มออกมาแล้ว
งามก็บ่มีสิทธิ์ได้เป็นแม่เฒ่าข่อยดอก
เป็นเลยบ่ได้เป็นกระช่างเถอะเว้ยเป็นหมูเป็นหัวไป เป็นลูกเป็นหลานไปแล้วเนาะ
ลูกสาวเรางามไหนเอาลูกสาวเรางามไหน
เออ
ถามอีจะย่าจะมีจะมีลูกจะคนนี่
เอ้ยก็จะเป็นลูกเขย
จะผู้ชายดอกเป็นแต่หลานผู้หญิงแล้วหลาน
โอ้หลานหลานงามไหนเนาะเห็นละเห็นแล้ว
เจ้าเจ้าทอขี้เขาหลายแห้งเรา
เอาไม่ได้ไม่ได้เอาไป
เจ้าเจ้าทอย่าย
เนี่ยจาก จาก จากเมื่อกี้ช่องไห้ตัวนี้เริ่มรอยยิ้มแล้วเนาะขายงัวไปได้นะ
เอาเลยผู้สาวอะไร
ไอ้พ่อเอ้ย พ่อต้นเอ้ยลูกน้องเจ้านี่หัวหล่อดีอารมณ์ดีขึ้นแล้วตอนนี้
บ่ได้ขายน้ำเขาดอก
ลูกน้องเจ้าอารมณ์ดีขึ้นเลยแล้วพ่อต้นเอ้ยขายงัวได้มากินห้องไห้แน่เนาะ
ที่มึงเนี่ยมันเค็ม
เออ
ที่มันเข้มบ่ได้จอด
แซ่บแซ่บ
หยังเนาะกินเลยดีเหรอ
เป็นหรอบ่
ลองลองกินเบิ้ง
ใส่กระเทียมหลาย ใส่กระเทียมหลาย
จาก จากเมื่อกี้เมื่อกล้ายังไม่เท่ายันใส่ใส่ยาดิ จากเมื่อกี้ห้องไห้พี่น้องครับตอนนี้เริ่มอารมณ์ดีขึ้นแล้ว เออเอา
ไม่ว่าสมสิบ่
ขายงัวไปได้ห้องไห้พี่น้องโอ้ยน่าหอยเอา ไป ผมไม่ได้ทายงัวมาหาทายคนนี่แหละพี่น้องครับวันนี้เอาแต่ราคามือนี้ก็เริ่มดีเลยพี่น้องเริ่มดีขึ้นน้อยนึงกระเตื้องขึ้นน้อยนึงได้หาได้สิบอยู่ผมผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งสถานการณ์แล้ว ครับครับ
เอาเลย อืม
น้อย